สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมากับ EP สาม นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ออกกำลังกายของ อาร์ ซี กันค่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังไปสนามนอกกันนะคะ เป็นสนามออกกำลังกายอีกสนามหนึ่งค่ะ ก็จะมีกีฬาเล่นฟุตบอล วูดบอล แล้วก็จานร่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสนามใหญ่กัน นะคะ เราก็ต้องข้ามถนนด้วยนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะไปสนามตรงนู้น ตรงนู้นมันอยู่ไกลนะคะ จริงๆอยู่แค่ตรงนี้
สนามกีฬาข้างมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็จะต้องข้ามถนนไปตามในคลิปเลยค่ะ
ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ตรงนี้นะคะก็จะล้อมรอบไปด้วยป่านะคะ บริเวณรอบๆ ส่วนตรงนั้นก็เป็นอัฒจันทร์ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ทุกคนนี่อัฒจันทร์ ตรงนั้นก็มีน้องหมาสามตัวน่ารักมากดูสิ
โดยที่นี่นะคะก็กว้างขวางมากเลยค่ะทุกคน โดยด้านบนนะคะก็จะมีอัฒจันทร์สำหรับนั่งพักหรือนั่งชมบรรยากาศการแข่งขันหรือว่าการเล่นกีฬาของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็รอบสนามนะคะยังมีต้นไม้ใหญ่ห้อมล้อมอยู่นะคะ ก็จะเป็นป่าไม้อย่างที่เห็นเลยค่ะทำให้ได้บรรยากาศที่ร่มรื่นสดชื่นตลอดเวลาค่ะแล้วก็ด้านหลังของอัฒจันทร์นะคะ ก็จะมีสนามบาสเล็กอีกสนามนึงนะคะ ที่สามารถไปฝึกซ้อมเล่นบาสได้ แล้วก็มีต้นไม้ธรรมชาติห้อมล้อมเหมือนเช่นกันค่ะ ก็จะมีดอกไม้ต่างๆอยู่รอบๆสนามบาสนะคะ ที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นสนามแบดค่ะ อยู่ในตึกปฏิบัติการเลยค่ะ ก็จะเป็นสนามกว้างๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน สนามคอร์ตแบดก็จะเป็นสนามยางอย่างนี้เลยค่ะ สนามกว้างมากขนาดตามมาตรฐานที่ใช้กันเลยค่ะ ที่ต่อมาก็จะเป็นห้องเล่นปิงปองค่ะทุกคน ห้องนี้นะคะก็มีโต๊ะให้เล่นปิงปองถึงสองโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะฝึกซ้อมเล่นปิงปองด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากฝึกเล่นก็จะมีอยู่ทางด้านขวาค่ะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างนะคะ ห้องนี้ก็ยังมีแอร์อีกด้วยค่ะทุกคนสำหรับใครที่ไม่มีไม้นะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ห้องนี้มีไม้ให้ยืมเล่นกันด้วยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปยิมนะคะ ก็เป็นยิมออกกำลังกายที่อยู่ใต้โรงอาหารของเราค่ะ ก็ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน
และอีกหนึ่งที่ที่ชาว อาร์ ซี นิยมมากันมากที่สุดนะคะ ก็คือยิมออกกำลังกายของ อาร์ ซี นั่นเองค่ะ โดยยิมนะคะก็จะตั้งอยู่ที่ใต้โรงอาหารของเราเลยค่ะ ไปถึงยิมของเราจะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็มีอุปกรณ์พื้นฐานครบครันค่ะ ทั้งลู่วิ่ง ดัมเบล และเครื่องปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายเบาๆ หรือมาดูแลสุขภาพค่ะ ถัดมาเป็นสนามบาสชั้นบนของโรงอาหารค่ะ สนามนี้สามารถใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งบาสเกตบอล ฟุตบอล วอลเลย์บอล หรือแบดมินตันก็ได้ค่ะ โดยตรงกลางสนามนะคะ ก็จะมีพัดลมตัวใหญ่ติดเอาไว้ด้านบนค่ะ ทำให้อากาศไม่อบอ้าวจนเกินไป
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่สนามบาสบนโรงอาหารนะคะ ทุกคนนี่สนามบาสก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็ส่วนมากก็จะมีตีแบดแล้วก็เล่นวอลเลย์แล้วก็เล่นบาสค่ะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนคนนี้เขาก็เล่น บาสอยู่ค่ะนี่
นี่ก็คือสถานที่ออกกำลังกายใน อาร์ ซี ที่อยากมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ใครที่มาอยู่ที่นี่รับรองว่ามีมุมให้ขยับร่างกายได้ครบครันแน่นอนค่ะ